ลูก
ไหนน้องทำอะไร
ตามไปลูก
กามาจี้เหรอ โอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้
ชื่อว่าอะไรมันชื่อว่าอะไร
ลูกให้มันยืนวิ่งก่อน มันกระโดดอยู่เมื่อกี้มันเหนื่อยแล้ว ลุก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 
มันเพิ่งคลอดเหรอลูกโอ้ยมันชื่อว่าอะไรเนี่ย น้องไมอันน้องไมอันไหมเนี่ย มันคลอดทั้งหมดกี่ตัวครับ มันมีกี่ตัวครับ
มาดูสิ
โอ้ หนึ่งตัว สองตัว
แบบนี้
สองตัวแบบนี้เออ
วันนี้ทั้งกินนมแม่ทั้งกินนมรีดนมมันให้ กินนมไป5 ออนแล้วพอ พวกนี้ไม่ค่อยกิน
นี่ตัวผู้ตัวผู้ชื่อว่าอะไรเนี่ย ลีโอ ลีโอจ๋า
แพะเยอะไหม
แพะเยอะมากเลยน้องบอกตัวไหนชื่ออะไรบ้างน้องบอกให้เหม็นไม่ฟังหน่อย ตัวไหนชื่ออะไร
ปีปี้ คุณเอ็มคุณอาจินวงคุณ
ใหญ่แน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 ่ แน่
คุณไอวะจ๊ะ
พี่เดี๋ยวออกมาไอ้นี่มันเยียบปะ
มากินเอามากินนม ค่อยเปลี่ยนถังน้ำก่อน หมดแล้ว ถือย่าให้แม่